สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็แดดแดดนะ ตอนนี้ก็แม่หมอนมาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮือน บรรยากาศแถวเฮือน งัวกัดมักเพชรเพิ่น <laughs> เพิ่นว่างัวกัดมักเพชรเพิ่นนี่ มึงเนี่ยนี่งัวขกัดบางกี้นี่ ไขประตูแป๊บเดียวหนึ่งงัวมาเห็ดเลย พักกัน สิได้ตัด เอาเมื่อกินแล้วพักนี่อากาศส้มนี่ บรรยากาศ เขาไปเบิ่งทางในเฮือนว่าถ้าเบิ่นเพิ่นเห็ดอีหยัง
ตายไปแล้วมันงัวกัด
เออ งัวกัดเลยฮะ
กัดมือนี่แหละ
กัดเสานี่บ่
บางนึงนี่บางใดนี่
อืม นี่แม่ว่าจะให้เจ้าเอาศาสตร์อันนี้นะไปปูระบางหัน
เออ
ไปปูบางหันเพราะว่ามันนั่งมันจะบ่เกาะสิน อืม
เออเสียมาปูตัวนี้เนาะ
เออมาปูตัวนี้
ตอกตะปูติดแล้วเนาะ
เวลานั่งมันหลดเกาะสินสินขาดตลอดเนี่ยตะปูเกาะ
อ้าวหัวตะปูเด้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 มันผูกมาเลย
หัวตะปูได้เออ เออเดินโผล่ออกฮะแต่นั่นแหละฮะ
เออเฮ็ดเบิดเสียหายเลย
อืมเอามาเห็ดให้แม่เนี่ยเด้ออืม
เออ
จะให้ทะเบิ้นเห็ด เอาสาดมาปูเลย มันจังบอนเกาะสิน ตัดสาดพี่น้องจะมาปูเตียงนี่แหละปูบนตูบนี่ นั่งแล้วเกาะแครกนั่งกินเข่าวได้ปูสาด
เออ
เกาะแครกเลย
แต่เดินมีสายปูเลยซะมันเจอนะ
อืม เออเส้นวิสาแล้วเลยหันเอาตัวนี้มาปูซะมันสบายอืม
มันสิเออ มันสิยากนะตัดกันบ่ต้องตัดนั้นสูดไปเลย
เออไหลไปเลยเนี่ยมันจะง่ายแท้ตัดสาดอันนี้นะ
ตาก็ยังได้ขาดจากเลยแห้งไปเลยได้
มันจะขาดมันกระจีกไปเลยเลย
เออที่
อืม
ง่ายยังยังได้ขาด
อืม
เขาบ่เห็นสนมัน
ต่อใส่เตียง อืมใส่ทั้งนั้นต่อกันตาบจูนใส่กัน
เห็นเพียงเลยเนาะ
เออเห็นเพียงเลยโลด
ห้องก็ตัดบ่มันจีกอยู่ได้นี่โอ้บ่บ่มันจีก
อ่าเจ้าบดาวกบใส่กันเลยเนาะ
บ่กบแล้วมันตัดบ่มันจีกเลยตัดมันไป
เริ่ม อืม
ให้มันใหญ่กว่านี้ตัวหน้า
อืมทำมันใหญ่กว่านี้จะบาดน้อยโพดนะ
เออ
ปูแล้วก็งามได้บาดมีสีสันนะพี่น้อง <laughs> มีสีสันแล้วบาดนี่คักแล้วถูกบนนั่งกินข้าวนั่งลิ้น ปูสาดใส่ละ มีสีสันแล้วบาดนี่งามแล้ว
ส่งเงาก็ส่งเงาก็ขาดตลอดตัง
เออ แล้วนางก็เกาะส่งเกาะสินนี่นี่แต่
เวลาลุกไปแล้วปวดเลย
เกาะปวดแล้วขาดเลยส่งสินลายโตเลยเลยส่ง ข่อยก็ได้
ติด ก้าวกระชากติดแล้วว่าว
ก้าวติดพี่น้องก้าวติดไว้ว่าซั่น
กระแปบอยู่แล้วเนี่ยมันติดอยู่แล้วกาวเลยเออ
แม่นบอก
ติดแล้วติดเลยกาว
ก้าวก็สร้างติด
ติดแบบนี้
ก้าวติดไว้ นี่ไว้
กาวเนี่ยครับ
เอาเอา
ตรงรีมานำเนาะ
<laughs> ถ้าเบิ่นว่า เอากาวติดแล้วมันอยู่บนวะ
อ้าวผมอยู่เลยนี่แหละ
มันอยู่เลยเพิ่นวะ <laughs> ติด
แต่ว่าเรียกว่าของจากสวรรค์เนาะ
เอาตีนนั่น กาวติดหอบเตียงเลยเด้อพี่น้อง
ติดติดไปซะก่อน
ติดหยุดเวียน
ลมมันพัดแล้วมันพึ่ง
อืมยันลมพัดแล้ว
แล้วมันขาดแล้วมันก็
ปิวออกพัดขาดอีกซะ ติดไว้ แล้วก็ไม้แน่ทั้งขางมันอีก นี่ก็พาแพร่ถูพี่น้อง
พอเสร็จอันนี้ตั้งเลยว่าแม่
เด็กพี่น้อง เอาไหมเตียงใหม่
อืม
ในเตียงใหม่เลยได้บาทนี่ได้ เตียงใหม่แล้วบาทนี่
ให้มันคั่วอีก
เสียดายเนาะ ศาสตร์มันยังมีประโยชน์เขาก็บ่ต้องถิ่มมันเลยพี่น้องเอ้ย ดูสิเลยนี่ มีประโยชน์อยู่นี่ งาม เด็ดเตียงสีชมพูบาทนี่ <laughs> นี่เตียงสีชมพู งามบ่พี่น้อง คักแล้วคักแล้วมาก็มีเวียกเห็ดบาทเลย อืมนี่ก็ทิมละล่านะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเห็ดมันก็งาม น่ะสดใส สีสดใส งามงามงาม พี่ทางพี่อีก มาเซ็ตลูก เซ็ตขี้ฝุ่นออก
ใช้มันบ่มีแนวซัก
เออเซ็ตรถเซ็ตรถได้จังไปสักออกดอก
บ่แล้วบ่มีน้ำสิเสร็จ
บ่มันไปแพร่เปียกแล้วเป็นหยัง อืมนี่
เสร็จง่ายแค่แบบนี้
เสร็จง่าย
หากมันขาดไว้อยู่
นี่ คักแล้วพี่น้อง ได้เตียงนั่งคักแล้วบัดนี้สาดปูแล้วบัด ดีกว่าอันสิถิ่มเงืองละแงงยังได้เดินอยู่
โอ้ก็สิตัดให้อยู่
มันเป็นประโยชน์ อืม
มันอยากบ่ทัน
มาเห็นถ้าเบิ่นเอาอันปูเตียงนี่ฮะมันก็งามไปแบบหนึ่งอยู่เด้ว่ะ ไปปูอัน ตูบด้วยว่ะไหนงามเด้อพี่น้องฮะ
เดี๋ยวจะให้
ฮะ คักคักคัก
เอา
นี่
เจ้าไปปุ๊บ
อาทำไมทางนี้อีกวะนี่
เจ้าไปปุ๊บเลยครับ
เออเออเอาสีชมพูปกอีก ให้เป็นสีชมพูคือกันซะ <laughs> เออ
จะตั้งนี้
เดี๋ยวเสร็จง่าย อืม
มันขาด
จัดแจงมันเป็นระบบระเบียบ อืม อืมคักแล้ว
บริงานนวัติ
อืมอันนั้นมันติด
มาแก่
อืม เสร็จแล้ว อืม สุกประจำเลย เออ ทางขอกมันทางทาง
หืม
เออเออแล้วก็เสร็จเออ
พอจะตัด
อืม
ตัดรู้สึก
โอ้แม่บาหาเบียร์นี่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  ตอกได้
โอ้ยยังบ่ทันดีกะดีมักอยากบ่ต้องบ่ทันดีก็ได้
นี่เด้เด้เบิดนี่ นี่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 แม่บานี่จังซี่นี่
เอ อสิเอาเบิ่งออกก่อนสิเจ็บมาตั้งอีนี่
คักเลยแบบนั้นนะอืม
ใจเลยบ่
อืม
ตั้งอีบ่
อืม
ยังบ่ทันได้แล้วยังบ่ทันถึงขั้นตอก
คัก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 แล้วบัดนี้อืม
ต่อแต่ต่อเบิด อะไรก็ว่า
<laughs> ตะกี้แม่ไปจักน้ำขิด
ดึงไปดิแตะเลย
เห็นบ่ปูถิ่มไม่ได้เดินบ้านนะ
แต่ไปก่อนจะสิ
ไปจักน้ำขิดบัดมาเฮือนเห็นถ้าเบิ้นนั่น เอาปูอัน
คนออกเลย
ปูเตียงกันทางในอ้าวบัดคักไปหนึ่งอีแล้วบาทนี่วะ ก็ไปปูเตียงทางนอกเลยแม่วะ ก็คักไปอีก เออ นาน อืม
ตัด
อืม ฮะบัดเราจะเสร็จอนามัยก็สำบายเอาสาดนี่ปูสาดมัน
เออ
มา
ไม่ก็บรอกอีกดอกน้ำเลย
อืม เสร็จสบาย
อันก็บรอก
อืม
อันคุกไว้แหละ น้ำแกงมันคือตั้งไว้ดอก
คักคักคัก คักแล้วเอากระโสบคำซามมางุมไว้นี่ งุมไว้นี่คัก
ก็เด้อ
ตัดออกส่วนมันยาวโพด
ถ้าเราก็จะตอบสดมัน
ดีกว่าไปสิทิมสาดละกึ่งละเก่งไปซื้อๆแล้ววะถ้าสิได้นะมันแพงเลยสาดเนี่ยไม่ได้ถือ
สมตำเลยเอาปลาเบียร์นี่มีเดี๋ยวปลาเบียร์ว่ะ
ซื้อ
แพงไว้แต่สินะ
หลายปีเลยได้ซื้อสาดอันนี้
ใช้หลายปีบริถึงนะ
หลายปีเดือดไปเด้
บ่ฮอดปีสักอย่างเดียว
มาหอดแล้วได้แล้ว ได้แล้วสองปีขอว่า
โอ้ยว่าอะไรกันว่าได้นี่เลย
ได้แล้วสองปีสามปีสาดตัวนี้ ยังเติบอยู่ได้
ลมมันตัดขาดจะอยู่ทึ่งอยู่
ซื้อ เพิ่มเติบอยู่ ปูเบิดได้พี่น้องเลย <laughs> ตัวนี้ก็ปูอีกตัวนี้ก็ทั้งน้ำแข็งเอามาแต่น้ำนางมนต์เลยนี่
มันสีชมพูเลยนะ
นางมนต์ไห้ทางน้ำแข็งตัวนี้เออ
อันนี้ได้ เอามาแต่แต่โดนแหละ
เออมาแต่ระยอง
อ่า
มาแต่โดนแล้ว
รถแพ้มา
หลุดเมาเนาะ
เออ ว่าอย่าว่าคือรถทัวร์
จ้างรถ จ้างรถเมามา หาพันบาทพอแล้วเรียบร้อยบาทนี่พี่น้อง อืม บ้านสีชมพูแล้วเรียบร้อย นี่ทางนี้ก็ ใส่นั่นนี่อีก <laughs> ซุปนี่ก็คันบ่มีแนวเห็ดก็ ทิมนั่นแหละเนาะคันมีแนวเห็ดก็บ่ทิม เอาเบิ่งมันสิมีแนวเห็ดหยังอีก โต๊ะทางนอกบ่ปูโต๊ะทางนอกบ่ มาเบิ่งรถอาตีน้อยอันนี้รถตะเมฆน้อย
เออ เออ
ลุงเพิ่นสิเอามาแปลงให้เป็นได้สิแปลงได้บ่
เอามาว่างวานอยู่พี่น้องเลยมากเอาแล้วก็เลยลองไปแล้วเอาหมอไผ่รถนั่งรถมาใส่ไปแล้วมันมุนนี่อยู่ไหนไม่ได้ตายใหญ่มัน
เอา เออได้มันยังอยู่เนาะ
เออ ใส่กับมุนติ้วรถมีแต่อันที่หาหมอไผ่ใส่แล้วก็แบบเหยียบนี่แบบไรเลยบ่มีเสียงเพลงนะบัด
เออ เออบ่มีเสียงเพลง
เออระบบเสียงเพลงไว้เดี๋ยวมัน
แต่ว่าเหยียบอันนั้นน่ะมันไปโลดบ่
ไปรถป้านี่คือว่าหยุดเหยียบแล้วมันแป้สื่อไพ่มันไล่ไปเลย
เออ เออเอาเฮ็ดกันแปลงได้แล้วก็แปลงให้หลาน
เออ พวก พวกเพลงมันมันมันเข้าขี้เหนียงไม่ได้แผ่นนี่นะมันไหนเนี่ย
เออ
อืมเอายามมันไปแล้ว
ยามหมดเลย
ยามไปแล้ว
อืม เห็นทิมละเงิงละงางอยู่ก็เห็นร้านลิ้นอยู่ก็โอ้ยต้นเพิ่นก็เลยเอิง
ใครอยู่ใดมันบ่ตายหรอ
อืมมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอามาแปลงให้ได้กูสิเอามาแปลงให้เพิ่นว่าน้องเพิ่นวานน่ะ
คอยเอาบ่ไพ่รถจักรมาใส่แล้วก็สัตว์ตัวอาดเลยแห้งเลย
เออแห้งอยู่ติ
ระบบใช้ไพ่หลายๆเนี่ยมันอันนั้นระบบไพ่ต่อไพ่เชนซีเนี่ยมันจะซื้อแต่เขาเห็นมาเนี่ย
เออ
พอต่อไพ่มันเอาต่อมาใส่ได้รถเขาเหยียบแป้แล้วมันไหลเลยนะ
อืม อืมมึงว่าหัวคิดประดิษฐ์สร้างเป็นได้ถ้าเบิ่นพี่น้องเอ้ยแป้งหยังก็เป็นได้
พอเจ็ดเห็นนั้น
แป้งพัดลมแป้งหยังเป็นหมดว่าแต่ของไฟฟ้าเนี่ยมันเพหัน
เออแบบตัวได้มันเพแล้วเขาก็
อืม พอใส่ได้ว่าซั่นซะเฮ็ดเฮ็ดได้อืม
พอจะได้ได้แล้วเถื่อกับแป้งบ่ได้เนาะมันเพดีกัน
อืมบ่หมายถึงว่าเก่งดอกคันว่าเออมันบ่มีเครื่องมันก็แปลงบ่ได้คือกันแหละคัน
เออเอามาม่างเบิ่งซื่อ
มามั่งเบิ่งว่าอิหยังมันเพอิหยังมันเพเนาะอืม
สมมุติพัดลมมาสองหน่วยมันตายไปสองอะเขามาแปลงแล้วเบิ่งแล้วมันเป็นหน่วยเดียวเลยนะพี่น้อง
อืม เออ
มันใช้ได้หน่วยนึงไปแล้วนะ
เครื่องนี่อันมันเพอันนั่นเครื่องนี่ผัดมันยังแล้วเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้
เออ เออ แบบนั้นแหละ
เออ
มันบนเพแบบเดียวกันเบิดเด้แต่ละ
เออก็มาแปลงได้ไปสัตว์นะ
เออคือกันกับพัดลมเฮาเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
พัดลมสามหน่วยมันเป็นหน่วยเดียวนะ
<laughs> เริ่มทำหน่วยเป็นหน่วยเดียว
พัดลมมาใส่เนี่ยถ้าสามหน่วยมันเป็นหน่วยเดียว
<laughs> เออ
พัดลมเพสามหน่วย
เราเห็ดได้ถ้าเบิ้ลนะพี่น้องเราเก่งไปแบบนี้ผายแปลงผายหยังนี่เราเห็ดได้แปลงรถแปลงร่างเราเป็นเบิดอันใดมันเพอันใดมันนั้นเราหูจักโลด เราเป็นเห็ด เดี๋ยวพอได้ย้อนนะนี่แหละอันนี้จะเพิ่นสิตัดเห็ดหยังแหละตัวนี้นะกระเบื้องแตก
ตัดเพื่อนมันมันแตกแล้วเขาตัดทั้งชึง แล้ว
เบื้องแตกเก็บมาแต่เฮือนนางอ้น
เก็บในเรือนทั้งคนนี่
อืม
มาแผ่นแตกนั่นนี่กระไรในเรือนทั้งคน
เพิ่นทิมไว้
สิเก็บมาแล้วก็สีมา
สิว่าเห็ดอะไร
คนละสีกระยามันเขาเห็นมันเพียงติดบนอ่างมันน้ำมันซึมเห็นมันเพียงเลยร่างสบาย
เออ มาตัดให้มันเพียง
เออไปตั้งเพียงเลยเวลาก็สิติดอ่างมาเดียวเลยนะ
อืม อืม
แต่แต่มันเป็นสีไปสีมันยามันเขาแต่มันเพียงมันเสียง่ายนะพี่น้อง
อืมอืม แต่ได้ไปใส่ได้ก็เจ้าก็เก็บมามาตัด
เออมาตัดมันเพียงกิน
อืม บทเสียดายมันแล้วของมันใส่ได้เป็นประโยชน์นะก็บ่อยากถิ่ม
คันเอาบติดใจเว้นบ่เป็นแบบไหนมันเป็นอะไรเว้นตะเบิงอ่าง
อืมแต่สิมาติดใส่ในอ่างมันจังคุมันจะบ่คั่วหามันคั่วเนาะ
เอออ่ะ อ่างใหญ่เนี่ยเออ
อ่างใหญ่นะมันคั่วปูนมันคั่วออก อืมแม่นอยู่
ในห้องเรือนในหุ่นมันก็ลายหนึ่งเนาะมันตัวมันแตกเสียแตกไปสิ
เออเพิ่นถิ่มในห้องเลย
เสียมาตัดให้มันชึงเบิด
ในคลองหาหลายๆ
เออ
จะเก็บใส่กระสอบมาโลด
เหลืออีกอ่าง
แม่นบ่
เออ
พ่อแม่นบ่
โอ้เหลือ
อืม
กลายหนึ่ง
เออ เอามาเลยเลยมาหาก็ล่างตัดแล้วหาก็ล่างมานี่อืม
เออ แต่แต่ว่าอ่างมันเป็นสีไปสีมันยามันสีผสม
อืม ก็สร้างมันเอออย่ามัน
เออ
ได้เงินก็ซื้อปูนมาเฮ็ด
เออสอบเรียกแล้ว
เออซื้อปูน
เอามาติดเสียมันเพียง
แม่นซื้อปูนสอบหนึ่ง มาเฮ็ดก็ได้เลยอืม
เอามาให้ตัดเมียนสะก้อนตัวมันแตก
แม่นแม่น
มันก็นั่งละ
ดีกว่าสิบเงินละงาง
มันก็นั่งลายแผ่นอยู่เด้
มึงแน่นี่ผ้านี่นี่ก็ผ้านางอ้นนี่
เออไปเจ้าเมื่อนถือไปเด้อ
มันวองมันวองนี่วองฮอดพี่เลยแหละพี่น้องวองแต่พี่ฮอดพี่เลยแหละนี่
เออตะกี้มันดวงใหญ่นี่เลยมันบอกมันพันมันก็คาเนาะมันครับ
อืม นมไง อืม อืม ถ้าเบิ้นเอามาเฮ็ดให้นี่คักเลยเด้นี่ผ้านี่กันนี่
ให้นะว่า มันใช่แต่มีดพันน่ะพันนี่อยู่เรือนน่ะ
อืม อืม เออ
อันนี้แบบ
นี่อ้ายเอามาเฮ็ดให้นี่เด้คักเลยเด้สิเอามือให้เพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจแล้วนี่
เออมา
เอามือให้เพิ่น เอามือให้เพิ่นก็ดีใจเลย
เพิ่นว่าเอาเม็ดพันธานเนี่ยโอ้ยก็สิมาป่าไทยแหละพันธานเนี่ยบนบ้านเนาะ
เออมันวองอะไรเพิ่นเฮ็ดผ้าพันทานมันวองน่ะ
ทุบใช้เอาว่าไม้ค้อนทุบทานแต่จังซี่นะมันทุบไปแล้ว
เออ บัดนี้มันบ่ได้พันทานแล้วพันกระดูกกระเลี้ยวคักวันยังเลยแล้วเด้
เออ
เออนี่เด้ได้แล้วนี่ เดี๋ยวแม่เมื่อแม่ซื้อเมื่อให้เพิ่น
เห็นไหม
นางลูกดิกเขาก็นอนลองงองเกลือเข่าเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่
ก็ได้ใช้มีดบอกอะไร
เดี๋ยวสิไปซื้ออันขนมไข่มาให้เพิ่นกินอีก
มีดหลายอันอยู่แล้วบอกว่าสิเก็บไปจังหวัดจะได้เอามือ
อืม นี่แหละพี่น้องนี่มันวองไปนี่ละผ้านะวองไปนี่ละนี่
นี่ก็ได้เรื่องเนาะนี่ก็ได้ปาดปาดก็ได้แต่ก็ได้อีกเออ
ปาดออก อืม เออได้ได้นี่ปาดออกแล้วก็พ้นใหม่นี่ได้
นั่นแหละ
ได้หมดแล้วก็เฮ็ดด้ามใส่หั่นเออ
อืม แล้วเก็บไปน้อยๆเก็บเอาไป
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดอืมอ้าวคลิปนี้ก็มาเฮือนมาซานมีหยังพี่น้องมากะ
นี่เก็บ
ให้ลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ งามหูงามตาสันหูอัตตาเตียง
ยังบ่ได้ยังบ่ทันอนามัยพื้น
ก็งามแล้วอนามัยเสร็จเรียบร้อย
แรงแป๊บเดียว
แม่หมอนลาก็เด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย